นานๆ ทีมาเมืองไทยเนาะจ้า เฮาก็เอาให้เต็มที่ไปเลย นี่ก็เป็นรอบสองนะคะ ที่สาวญ้อกับอ้ายบ่าวเยอรมันจะพาแม่เที่ยวค่ะ ฮาลีฮาโล ทักทายสวัสดีทุกคนนะคะ ทักทายทั้งคนที่ตั้งใจเข้ามาชม แล้วก็คนที่หลงเข้ามาเนาะจ้าเนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าฟ้าวออกไปไสเนาะ มาอยู่เป็นกำลังใจให้กัน มาทำความรู้จักกันก่อนจ้า และการเที่ยวรอบนี้มันก็ต้องผ่านนครพนมอีกแล้วเนาะ เฮาก็ได้มาอีกเนาะจ้า แต่รอบนี้พามาเบิ่งตอนกลางเว็นของจังหวัดนครพนมนะคะ ตรงลานพญาศรีสัตนคราชเนาะ ตอนกลางเว็นที่หมายถึงก็เป็นตอนกลางวันนะคะ พวกเฮาก็มาฮอดก็มีลมเย็นวอยๆ ค่ะ บรรยากาศดีมากๆ ออกจากเฮือนเที่ยงนะคะ มาถึงนี่ก็ประมาณบ่ายๆ เนาะ จังหวัดสกลนครกับจังหวัดนครพนมเพิ่นก็บ่ไกลกันปานใดเนาะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งนี่ล่ะ การมานครพนมรอบนี้ของพวกเฮาก็คือการมาแก้ตัวเนาะ แก้ตัวหยังวะติ นั่นก็คือการล่องเรือนั่นเองค่ะ ล่องเรือชมพระอาทิตย์ตกดิน แล้วก็จะได้เห็นบรรยากาศทั้งสองฝั่งเลยเนาะ ทั้งลาวแล้วก็ไทยเลย ตอนแรกว่าสิไปจองเรือใหญ่ตรงนั้นนะคะ แต่มีคนจองเหมาลำไปแล้วเนาะ เฮาก็เลยได้โทรจองอีกลำหนึ่งเนาะ เพิ่นก็ยังว่างหั้นนะ ก็โชคดีไป ตอนแรกนึกว่า โอ้ สิพลาดอีกแล้วบ่ พอจองเสร็จแล้วเนาะ เพิ่นก็นัดไปขึ้นเรือประมาณ 5 โมงแลงนะคะ สามคนก็คนละ 150 บาทเนาะ ก็ยังมีเวลาเหลือประมาณ 2 ชั่วโมงเนาะ เฮาก็ไปเช็คอินเข้าที่พักก่อนเนาะ มื้อนี้เฮาสินอนนครพนมหนึ่งคืนนะ เช็คอินแล้วก็พากันไปหาของกิน วันนี้โชคดีมากนะคะ มีตลาดถนนคนเดินจ้า พากันหิวข้าวนะคะ ก็กินฮองท้องไปจักหน่อยเนาะ แต่อยู่บนเรือเขาก็มีบริการอาหารและเครื่องดื่มนะ มาเบิ่งแม่สาวญ้อสอนอ้ายบ่าวเยอรมันแกะหมากสาลีนะคะ หมากสาลีนั่นก็คือข้าวโพดนั่นเองเนาะจ้า ได้ออกมาเรียงเม็ดสวยแบบนี้เพิ่นก็ภูมิใจเนาะ เพิ่นบ่เคยเฮ็ด และแล้วเวลาที่ลอยคอ เอ้ย รอคอยก็มาถึงเนาะจ้า มุก 5 บาท 10 บาทก็เล่นเนาะ <laughs> พอให้มันเป็นสีสันดอกว่า ย้านเบื่อหั้นนะ นี่ก็เป็นครั้งแรกของเราทั้งสามคนเลยนะคะ ที่จะได้ชมวิวริมแม่น้ำโขงในเรือเนาะ แต่เว้าถึงว่าการทำอิหยังครั้งแรกนำกันสามคนนี่ก็เป็นแบบอิหยังที่พิเศษมากเลยเนาะ พิเศษแบบใดวะติ ก็เพราะว่าเป็นคนพิเศษของเฮา แล้วก็ได้เฮ็ดอิหยังที่พิเศษนำกันหั้นนะ บื้ย <laughs> อันนี้ก็เป็นเรือที่เฮาได้ทำการจองไว้เนาะจ้ะ ขึ้นเรือมาเจ้าหน้าที่ก็บอกนะคะ ว่าต้องไปโต๊ะใดเนาะ เพราะว่ามันมีชื่อเราอยู่แล้ว ระหว่างรอลูกค้าคนอื่นๆ ขึ้นเรือนะคะ เราก็มาหาอะไรสนุกๆ ทำกันเนาะจ้ะ ก่อนที่เรือจะออกจากท่านะคะ พนักงานเพิ่นก็จะบอกว่าให้ใส่เสื้อชูชีพกันทุกคนเลยเนาะ ก็เพื่อความปลอดภัยของเรานั่นเองนะคะ จะมองข้ามไม่ได้เนาะ ต้องใส่ทุกคน ขึ้นเรือมาก็บ่รอช้านะคะ ฟ้าวเปิดเมนูหาอิหยังแซ่บๆ มากิน แต่เมนูก็มีให้เลือกบ่หลายดอกเนาะ เฮาก็สั่งเป็นเมนูพวกยำ ยำไข่ดาว ยำรวมมิตร แล้วก็ยำตีนไก่นะคะ สารพัดยำเลยเนาะ กินกับข้าวสวย ร้อนๆ นะคะ แล้วก็มีนักดนตรีมาดีดกีตาร์ร้องเพลง โอ้โห ทุกคนมันฟิน เอาเบิ่งแหมบรรยากาศสองฝั่งโขงนะคะ ระหว่างไทยกับลาวเนาะ ใครที่มานครพนมก็แนะนำเลยนะ มาล่องเรือดื่มด่ำกับธรรมชาติ เบิ่งหน้าแม่สาวญ้อเนาะ เพิ่นถืกใจหลายนะคะ วิวธรรมชาติ อาหารก็ถืกปาก แสงสีของเรือล่องอยู่ในแม่น้ำโขงเนาะ โอ้โห สวยมากๆ ที่เฮาสั่งก็มีแต่เมนูยำเนาะ แม่เพิ่นก็เลยอยากกินคอหมูย่าง ก็เลยสั่งคอหมูย่างมาเพิ่ม สาวญ้อกับอ้ายบ่าวก็ชิมกันคนละนิดคนละหน่อยนะ นอกนั้นแม่ก็กินหมดเลยเนาะ เพิ่นมักอีหลีนะคะ คอหมูย่าง ก็ลืมบอกเนาะ เวลาในการล่องเรือครั้งนี้ก็คือ 1 ชั่วโมงกับอีก 45 นาทีเนาะ ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ แล้วก็จะมีไกด์เพิ่นแนะนำนะคะ ว่าตรงนี้คืออะไร สถานที่อะไร อันนี้ก็คือหนาวนะคะ บ่ได้พากันเอาเสื้อกันหนาวมาเนาะ ก็เลยจีมกันอยู่ <laughs> ก็หมดเวลาการล่องเรือแล้วนะคะ เขาก็จะมาจอดไว้ที่เดิม แล้วเขาก็จะให้เฮานั่งต่อถึง 4 ทุ่มได้นะ แต่เฮาก็บ่ได้นั่งดอกว่า เฮาสิไปย่างถนนคนเดินต่อ
ฝรั่งขี้หนาวนะคะ
Oh, kalt.
ต้องกลับมาเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ
Das ist schon fast wie in Kaltland hier.
เห็นอีหยังแซ่บๆ ก็อยากกินนะคะ โดยเฉพาะปีกไก่อันนี้เนาะ สาวญ้อมักๆ สั่งไปแทะ แล้วก็ฟังดนตรีม่วนๆ นำกัน